ตอนที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด เมื่อฟังจากคำพูดของหลินเทียนแล้ว สองพี่น้องตระกูลไปและหนึ่งจระเข้ต่างก็มีสีหน้าที่เปลี่ยนไปตามๆกัน เพราะว่าอาวุธเทวะมันไม่ได้มีจิตวิญญาณจริงๆ และมันเกิดขึ้นมาจากตาประทับที่ส่งเสียงสะท้อนกับร่างของปีศาจศพเท่านั้น และหากว่าหลินเทียนใช้ทักษะควบคุมอาวุธก็คงจะสามารถช่วงชิงมันมาได้ เมื่อถึงคราวที่หลินเทียนช่วงชิงอาวุธของมันมาได้ ทางปีศาจศพก็จะไม่ได้เป็นอันตรายที่ร้ายกาจมากนัก เพราะเมื่อพวกเขารวมพลังกับอาวุธกึ่งเทวะนั่นแล้ว ก็น่าจะสามารถตีฝ่าออกไปจากที่นี่ได้ งั้นเจ้าหนู เจ้าก็ลองเลย จระเข้เบญจธาตุได้ส่งเสียงออกมา โดยดวงตาที่เปล่งประกาย ปีศาจศพที่ถูกเผาจนไหม้เกรียม ได้ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างบ้าคลั่ง และทำให้เปลวเพลิงเริ่มมอดดับลง ดวงตาของหลินเทียนเองก็เปล่งประกายออกมา พร้อมทั้งกระทืบเท้าขวาออกไป จึงทำให้ตาประทับมังกรแผ่ออกไปรอบทิศทาง พลางเปลี่ยนพลังเหล่านั้นให้กลายเป็นมังกรเพลิงที่มีความยาวหลายสิบเมตร พลางส่งเสียงร้องคำรามออกมาอย่างดัง ทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในรอบถึงกับตกตะลึง มังกรเพลิงตัวนี้ได้ส่งเสียงคำรามออกมา พร้อมทั้งปกคลุมร่างกายของหลินเทียนเอาไว้ ข้าจะเอาล่ะนะ เขาได้พูดออกมาก่อนจะใช้ทักษะย่างก้าวสวรรค์พุ่งออกไปด้านหน้า การเคลื่อนไหวของเขาทำให้ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่อยู่ห่างออกไปถึงกับหวาดผวา พลางส่งเสียงออกมาว่า นี่เขาจะพุ่งออกไปตรงๆเลยงั้นหรือ พวกเขาได้รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของปีศาจศพและระฆังกึ่งเทวานั้นมาแล้ว ว่ามันสามารถสังหารลงได้ แม้กระทั่งผู้เชี่ยวชาญเขตแดนเจ้าแห่งเต๋า ทว่าตอนนี้การที่อีกฝ่ายมีระฆังกึ่งเทวะเพิ่มขึ้นมาอีก ก็ทำให้มันแข็งแกร่งขึ้นไปอีก ทว่าหลินเทียนกลับคิดจะพุ่งออกไปเผชิญหน้ากับมันตรงๆ นี่ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่โง่งมไป สองพี่น้องตระกูลไปและจระเข้เบญจธาตุล้วนแต่กำลังจดจ่ออยู่กับภาพตรงหน้า เพราะแม้ว่าจะเชื่อในตัวของหลินเทียน แต่พวกเขาก็พร้อมจะลงมือช่วย หากว่าหลินเทียนได้รับอันตราย เสียงของมังกรคำรามอย่างดังถูกส่งออกมา ก่อนที่มังกรเพลิงนับสิบจะกดทับเข้าใส่ร่างของปีศาจศพ ปีศาจศพได้ส่งเสียงคำรามออกมา ขณะที่จ้องมองไปทางเขา ด้วยสายตาแดงก่ำพลางกระโจนเข้าใส่เขา เหมือนดังสัตว์ป่าที่คุ้มคลั่ง โดยที่มีระฆังเหนือศีรษะของมัน คอยส่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหวออกมา มังกรเพลิงที่ถูกสร้างขึ้นมาจากตาประทับมังกร ได้เกิดรอยร้าวไปทั่ว ขณะที่ร่างกายของเขาถูกกระแทกกลับไปด้วยใบหน้าที่ซีดลง แม้จะมีมังกรเหล่านี้คอยปกป้องร่างกายเอาไว้ เขาก็ยังสัมผัสได้ถึงความเจ็บปวดจากอวัยวะทั่วร่างกาย เสมือนกับว่าพวกมันได้แหลกสลายไปแล้ว เขาได้กัดฟันเอาไว้แน่น ขณะที่ตาประทับมังกรได้เจิดจรัสออกมามากกว่าเก่า พร้อมทั้งส่งมังกรเพลิงมากมายเข้าโอบล้อมร่างกายของปีศาจศพนั้นเอาไว้ ปีศาจศพได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมาอย่างน่าสังเวช เพราะว่าในตอนนี้มันอยู่ในช่วงที่อ่อนแอมากๆ และแน่นอนว่าไม่สามารถรับมือกับเปลวเพลิงนี้ได้ มันเป็นอีกครั้งที่ระฆังกึ่งเทวะที่อยู่เหนือศีรษะของมันได้ส่งเสียงสะท้อนออกมา ร่างกายของหลินเทียนได้สั่นไหวอย่างรุนแรง ก่อนที่เขาจะกากเลือดออกมาคำโต อย่างไรก็ตาม สายตาของเขายังคงเปล่งประกายเจิดจรัสออกมา พร้อมทั้งรีบประสานมือเข้าหากันอย่างรวดเร็ว เพื่อหมุนวนทักษะควบคุมอาวุธอย่างบ้าคลั่ง เพื่อชักนำระฆังกึ่งเทวะมาหาเขา นี่จึงทำให้ระฆังนั้นสั่นไหวไม่หยุดหย่อน มีความเป็นไปได้ ดวงตาของจระเข้เบญจธาตุถึงกระเบิกกว้างขึ้นมา พร้อมทั้งส่งเสียงออกมา ไปจีฉีและไปเฉียวเอง ต่างก็อดถอนหายใจออกมาไม่ได้ ปีศาจศพได้ส่งเสียงคำรามออกมาด้วยความเจ็บปวด ขณะที่กลิ่นอาหยินได้ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง และทำให้ระฆังกึ่งเทวะที่อยู่เหนือศีรษะของมัน ส่งเสียงดังออกมาอีกครั้ง ร่างกายของหลินเทียนได้ถูกกระแทกกลับไปอย่างรุนแรง ทำให้เขารู้สึกถึงความหวานของเลือดที่กระจายไปทั่วทั้งลำคอ ซึ่งมันได้ไหลย้อนกลับขึ้นมา เขากัดฟันเอาไว้แน่น ก่อนจะฝืนกลืนเลือดเหล่านั้นกลับลงไป แล้วหมุนวนทักษะควบคุมอาวุธ ที่ทำให้ระฆังกึ่งเทวะสั่นไหวอีกครั้ง และในเวลาเดียวกันนี้เอง เขาได้ส่งมังกรเพลิงโอบล้อมร่างกายของปีศาจศพเอาไว้ ทำให้อีกฝ่ายถูกเผาจนเกรียม ปีศาจศพได้ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมาไม่หยุดหย่อน และได้แต่จ้องมองไปทางหลินเทียน ด้วยรูปลักษณ์และสายตาที่น่ากลัว แม้ว่าสติปัญญาของมันจะไม่สูงมากนัก แต่ก็รู้ว่าใครเป็นคนที่ทำร้ายมัน มันได้ส่งเสียงคำรามออกมาอย่างดัง พร้อมๆกับกระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน ทำให้ระฆังที่อยู่เหนือศีรษะของมัน ส่งเสียงออกมาอีกครั้ง คลื่นเสียงนี้ได้กระแทกเข้าใส่ร่างกายของเขาอย่างจัง ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับว่าร่างกายของเขากำลังจะแหลกสลาย สมแล้วจริงๆที่เป็นถึงกึ่งอาวุธเทวะ เขาได้กัดฟันเอาไว้แน่น เมื่อจ้องมองออกไปทางปีศาจศพนั้นแล้ว ดวงตาของเขาก็ได้เปล่งประกายออกมาทันที เขารีบหมุนวนเก็บวิชาดวงใจสุริยันของตัวเองอย่างบ้าคลั่ง เพื่อใช้ทักษะควบคุมอาวุธ และเก็บวิชาฝังมังกร พางสังเวยเอาวงเวทหยินหยางทั้งสองวงออกมา และกดทับออกไปด้านหน้า วงเวททั้งสองไม่ได้กระแทกกับระฆังกึ่งเทวะ หรือว่าปีศาจศพ แต่มันดูเหมือนกับว่ามันมีหน้าที่คอยแทรกแซงการเชื่อมต่อระหว่างปีศาจศพและอาวุธกึ่งเทวะ ระฆังกึ่งเทวะได้สั่นไหวไม่หยุดหย่อน เพราะว่าเมื่อมันถูกกดดันจากวงเวทหยินหยางทั้งสองแล้ว ก็ทำให้เสียงสะท้อนระหว่างมันและตัวของปีศาจศพพลันอ่อนกำลังลง และส่งผลให้พลังทำลายของมันถูกบั่นทอนลงไปเช่นเดียวกัน สถานการณ์เช่นนี้ทำให้หลินเทียนพลันรู้สึกโล่งอกขึ้นมาทันที หากว่ามีสติปัญญาเต็มเปี่ยม เขาคงจะไม่สามารถจัดการกับมันได้ เขาได้กล่าวพึมพำกับตัวเอง ด้วยระดับพลังของฝ่ายตรงข้ามแล้ว มันสามารถฉีกการโจมตีนี้ออกเป็นชิ้นๆได้อย่างง่ายๆ แต่มันเป็นเพราะว่าอีกฝ่ายยังไม่ได้มีสติปัญญามากนัก และรู้เพียงแค่ว่าเขาเป็นคนสร้างบาดแผลให้กับมัน จึงทำให้มันต้องการจะฆ่าเขา โดยที่มันได้เปิดโอกาสให้เขาใช้ทักษะออกมา เขาได้ส่งเสียงออกมา เขาได้สังเวยเอาวงเวทดอกบัวอันทรงพลังออกมา แล้วกดทับออกไปเช่นเดียวกัน หลังจากนั้นเขาก็ได้เรียกปรากฏการณ์ทะเลความรู้ออกมา จึงได้ทำให้พื้นที่โดยรอบถูกปกคลุมไปด้วยกลีบดอกบัวสีขาวและสีดำ พลางหมุนวนทักษะควบคุมอาวุธจนถึงขีดสุด ทำให้มีเสียงร้องของอาวุธถูกส่งออกมาเป็นพักๆ หลังจากนั้นเขาก็ได้หมุนวนเก็บวิชาฝังมังกร และส่งมังกรเพลิงออกไป กดดันเข้าใส่ปีศาจศพ แล้วพยายามเข้าไปใกล้ตัวระฆังกึ่งเทวะ เพื่อพยายามจะควบคุมมัน ปีศาจศพได้ส่งเสียงร้องออกมาอย่างดัง ขณะที่กลิ่นอายหยินได้ระเบิดออกไปรอบทิศทาง ทำให้ระฆังกึ่งเทวะมันส่งเสียงออกมาอีกครั้ง แต่มันก็อ่อนแอลงอย่างมาก หลินเทียนยังคงใช้พลังเทวะของเขาโอบล้อมระฆังกึ่งเทวะเอาไว้ แรงกระแทกของมันทำให้ร่างกายของเขาสั่นไหวไม่หยุดหย่อน ก่อนที่เขาจะกากเลือดออกมาคำโต และส่งผลให้สองพี่น้องตระกูลไปและจระเข้เบญจธาตุพันมีสีหน้าที่เปลี่ยนไป แต่ดวงตาของเขากลับยิ่งเปล่งประกายออกมา พลางกดวงเวทหยินหยางทั้งสองวง และวงเวทดอกบัวออกไปทางร่างกายของปีศาจศพอย่างจัง บุ้ม มันเป็นการโจมตีที่ร้ายกาจ เพราะว่าวงเวทหยินหยางมีพลังในการสยบสิ่งชั่วร้าย ไม่ต่างไปจากปรากฏการณ์ทะเลความรู้ของเขา ซึ่งช่วยบั่นทอนพลังชั่วร้ายลง แถมมังกรเพลิงนั้นก็ร้ายกาจถึงขั้น กระแทกร่างของปีศาจศพจนกระเด็นกลับไป พลางแผดเผาร่างกายของมัน ทำให้มันได้แต่ส่งเสียงโอดครวญออกมา เสียงกรีดร้องดังสนั่นหวั่นไหว ทำให้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่โดยรอบได้แต่สั่นสะท้านไม่หยุดหย่อน ขะเขา กลุ่มผู้เชี่ยวชาญที่จ้องมองออกไป ล้วนแต่พากันพูดไม่ออก เพราะว่าหลินเทียนนั้นสามารถสร้างความเสียหายอย่างหนักให้กับปีศาจศพได้อีกครั้ง และนี่เป็นตอนนี้เองที่ดวงตาของหลินเทียนได้เปล่งประกายออกมา ณ ตอนนี้ร่างกายของปีศาจศพได้ถูกเปลวเพลิงล้อมรอบเอาไว้ และเขาเองก็ยังโอบระฆังกึ่งเทวะเอาไว้ด้วยทักษะควบคุมอาวุธ ก่อนที่เขาจะค้นพบตาประทับของปีศาจศพที่ส่องประกายออกมา สลายไปซะ เขาได้ส่งเสียงตะโกนออกไป พร้อมทั้งระเบิดพลังจิตสัมผัสออกไป กระแทกตาประทับที่ทำให้ปีศาจศพได้แต่ส่งเสียงร้องโหยหวนออกมา เพราะว่ามันเป็นตาประทับจิตสัมผัสของมันที่ได้ทิ้งเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่มันยังมีชีวิตอยู่ และการที่มันสลายหายไปก็สร้างความเสียหายย้อนกลับไปไม่น้อย จึงทำให้มันถึงกับคลั่ง พร้อมทั้งส่งเสียงคำรามออกมาไม่หยุดหย่อน ขณะที่กระโจนเข้าใส่ทางหลินเทียน ทั้งๆที่ร่างกายถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง ให้ตายเถอะ จะเกรียมอยู่แล้ว ยังจะแข็งแกร่งขึ้นมาได้อีกนะ จระเข้เบญจธาตุได้แต่กวนด่าออกมา ไปจีฉีและไปเฉียวเองก็ยังคงจ้องมองออกไป พลางอดที่จะก้าวออกไป เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการช่วยเหลือหลินเทียน ทว่ามันเป็นตอนนี้เองที่ระฆังกึ่งเทวะได้ส่งเสียงออกมาอีกครั้ง ก่อนที่มันจะกระแทกเข้าใส่ร่างของปีศาจศพจนกระเด็นออกไปไกล ไม่ต่างไปจากหุ่นไล่กาเลยด้วยซ้ำ นี่จึงทำให้สีหน้าของผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายที่อยู่โดยรอบพากันเปลี่ยนไปอีกครั้ง นี่มันอะไรกัน ไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้ระฆังนั่นมันป้องกันปีศาจศพนั่นงั้นหรือ แต่นี่มันกลับเปิดฉากโจมตีเข้าใส่ปีศาจศพซะได้ กลุ่มผู้เชี่ยวชาญหลายๆคนได้แต่แข็งค้างไปตามๆกัน ไปจีฉีและไปเฉียว ต่างก็พากันหยุดเท้าของพวกเขาลง คนหนึ่งมีดวงตาเป็นประกายออกมา ขณะที่ไปเฉียวได้แต่แสดงสีหน้ามีความสุข ชิงมาได้แล้วงั้นหรือ จระเข้เบญจธาตุได้แต่ผงะไป ณ ตอนนี้ระฆังได้ส่งเสียงออกมา ก่อนที่มันจะสั่นไหว และเหาะไปหยุดอยู่เหนือศีรษะของหลินเทียน ชิงมาได้แล้วจริงๆด้วย จระเข้เบญจธาตุได้แต่ส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างดัง อาวุธกึ่งเทวะถูกชิงมาได้แล้ว ทำไมระฆังนั่นมันถึงได้ ตอนนี้มันกลายเป็นของเขาไปแล้วงั้นหรือ เป็นไปได้ยังไงกัน นี่มันเกิดอะไรขึ้น ผู้เชี่ยวชาญทั้งหลายได้แต่แสดงสีหน้าที่ประหลาดใจออกมา หลินเทียนที่มีเลือดกบปาก ได้หันมองออกไปทางสองพี่น้องและจระเข้หนึ่งตัว ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มโดยทันที ระฆังกึ่งเทวะกลายเป็นของเขาแล้ว ทำได้ดีมากเจ้าหนู จระเข้เบญจธาตุรีบพุ่งออกมา พร้อมทั้งหยุดสายตาไปที่ระฆังเหนือศีรษะของหลินเทียน เสมือนต้องการจะกลืนมันลงไป ไปจีฉีและไปเฉียว ต่างก็ก้าวเดินออกมา ขณะที่พวกเขาสัมผัสได้ถึงความไร้กาจของมันอย่างชัดเจน แข็งแกร่งกว่าอาวุธเต๋าขั้นปลายอย่างน้อยยี่สิบเท่า ไปจีฉีได้พูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ